สวัสดีตอนเช้าค่ะเพื่อนๆจ๋า <laughs> ตื่นมาแล้วก็กินกาแฟนะ กบก็อยากจะมาคุยกับเพื่อนๆนิดๆหน่อยๆนะคะ ในตอนเช้านะคะ จริงๆก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็ คือมีความรู้สึกว่า ไม่มีคลิปลงก็เลยอยากจะมาคุยนิดๆหน่อยๆกับเพื่อนๆนะคะ ก็เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆจ๋าสบายดีกันนะคะ ก็กบก็สบายดีนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกๆคนก็สบายดีเช่นกันนะคะเพื่อนๆจ๋าสถานการณ์ตอนนี้ก็กบคิดว่าบ้านเราหรือว่าที่นี่ก็ปกตินะ คือกบ ก็ติดตามข่าวอยู่เรื่อยๆ เห็นเขาบอกว่าจะมีมาตรการว่าไม่ ลดหย่อนแบบคล้ายๆว่าไม่ใส่แมสกบได้ฟังข่าวนะ คิดว่าเดือนธันวากบไม่แน่ใจนะคะแต่คือดูข่าวตอนเช้าทุกวันนะคะ กบก็ตื่นมาปกตินะคะ สามีก็จะเป็นคนตื่นก่อนแล้วก็ชงกาแฟให้กบทุกวัน <laughs> นี่ขนาดเขาตื่นไปทำงานนะ ตื่นเช้าขึ้นมาสามีก็จะตื่นก่อนกบก็ยังอยู่บนที่นอนนะคะ แล้วก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูนู่นดูนี่นะคะ แล้วก็ส่วนสามีก็จะออกมาข้างนอก ทำนู่นทำนี่แล้วก็ชงกาแฟรอกบ <laughs> ก็ปกติในตอนเช้านะคะ ก็ไม่มีอะไรนะคะเพื่อนๆจ๋าก็ กบก็อยากให้เพื่อนๆแบบอย่างกบเนี่ยอย่างในทุกๆวันนะคะ กบจะ เมื่อก่อนกบไม่ได้คิดแบบนี้เลยนะ แต่หลังๆมาเมื่อ เกิดเหตุการณ์ที่มันไม่คาดคิดกับกบนะคะ คือเมื่อก่อนกบก็จะเป็นคนชิวๆอ่ะแบบ เครียดนู่นนี่นั่นแบบทำอะไรก็แบบคิดนู่นคิดนี่คิดนั่นกังวลไปหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตหรือว่าแบบยังไงดีอ่ะเพื่อนๆจ๋ากบก็แต่พอแบบมันมีเรื่องบางเรื่องนะคะ เกิดขึ้นในชีวิตของกบนะคะมันทำให้กบคิดว่า แบบว่า มันทำให้กบคิดว่าแบบ เราจะ มาทุกข์ใจไม่ได้ เราจะต้องแบบสตรองเราจะต้องแบบมีความสุขนะคะ หลังจากนั้นมาคะก็พยายามที่จะมีความสุขในทุกวันเพื่อนๆจ๋าชีวิตของคนเรามันสั้นนะกบก็ขอเน้นย้ำนะชีวิตของคนเรามันสั้นมากนะคะเพื่อนๆทำทุกๆวันให้มีความสุขนะคะทำทุกๆวันให้มีความสุขในแบบที่เรา มีความสุขแล้วก็ไม่เดือดร้อนใครนะคะ แบบคือ ทำตัวเองให้มีความสุขแบบ ไม่ไปเบียดเบียนใครหรือว่าไปทำให้ใครเขาเดือดร้อนก็คืออย่างที่บอกนะว่า เรา กบอยาก คือเราแบบ อย่างที่บอก กบอธิบายไม่ถูกที่ชีวิตเราเนี่ยเราผ่านเรื่องเลวร้ายหรือเราผ่านเรื่องร้ายๆเยอะมาตั้งคู่นะคะคือเราก็อยากจะใช้ชีวิตแบบมีความสุขนะคือไม่เดือดร้อนอะไรแล้วก็อย่างกบเนี่ยนะที่แบบว่า ทำไมกบทำทุกวันให้มีความสุขความหมายของกบก็คือบอกว่า หลับให้สบายอยู่ให้มีความสุขตื่นในขณะที่อยู่แบบใช้ชีวิตแต่ละวันในขณะที่อยู่เนี่ยใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะหมายความว่ากิน จะกินจะใช้จะอะไรแต่ต้องดูด้วยนะคะสภาพคล่อง ในครอบครัวนะคะก็อย่างที่เพื่อนๆจะเห็นชีวิตของกบประจำนะก็คือ การกินการใช้ชีวิตน่ะ คือ กบก็อย่างที่บอกคลิปของกบก็คือการถ่ายทอดชีวิตให้เพื่อนๆได้ดูนะว่าชีวิตกบทำแบบนี้แบบนี้นะอย่างที่เห็นเพื่อนๆจะเห็นว่า กบไปกินข้าวทุกอาทิตย์บางอาทิตย์ก็2 ครั้งนะบางอาทิตย์ก็2 ครั้งนะคะเพื่อนๆจ๋า คือประเด็นก็คือว่า เอาอย่างนี้ดีกว่าคือ ทำไมถึงไปกินบ่อยแล้วทำไมถึงแบบ ยังไงดีอะโอเคกบก็จะพูดก่อนแล้วกันเนาะคืออย่างที่บอกนะสมมุตินะคะ สมมุติว่าคุณทำงานนะคะคุณทำงานได้อาทิตย์6 วันเนี่ยสมมุติว่าคุณทำงานได้อาทิตย์ละ 2,500 ถึง 3,000 หรืออาทิตย์ละ 75,000 ถึง 90,000 อันนี้กบสมมุตินะ อันนี้กบแค่สมมุติให้ฟังนะคะว่าถ้าเราทำงานอาทิตย์หนึ่งเนี่ย6 วันเนี่ยถ้าเราได้ 2,500 ถึง 3,000 หรือว่า 2,500 ถึง 3,000 หรือว่าเป็นเงินไทยก็คือ 75,000 ถึง 3 ถึง 90,000 นะคะถ้าสมมุติว่าเราทำงานนะคะ 2,500 ถึง 3,000 75,000 ถึง 90,000 เนี่ย คุณจะไม่ใช้อะไรเลยเหรอ คือคุณจะอยู่ที่บ้านอยู่แต่บ้านแต่คือเขาอาจจะแบบนั้นก็ได้แต่ครอบครัวแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะกบเปรียบเทียบให้ราคาเฉยๆว่าถ้าเราทำงานได้ขนาดนั้นเนี่ย เราจะไม่ออกไปกินออกไปใช้ชีวิตเลยเหรอคือกบเนี่ยจะพยายามจะทำทุกวันให้มีความสุขนะคะอย่างที่บอกนะถ้าเราที่นี่นะคะก็คือค่าครองชีพเขาค่อนข้างที่จะแพงแต่ว่าถ้าเราคิดเป็นเงินไทยเนี่ยก็คือไม่ว่าจะเป็นคิดเป็นเงินอะไรก็ตามก็แพงนั่นแหละค่ะแต่ว่าอย่างที่กบอธิบายไปนะคะว่ากบอ่ะ คือ เราจะต้องมีการวางแผนในครอบครัวการวางแผนเงินนะคะว่าเราได้เงินมาแบบนี้เราจะจับจ่ายใช้สอยยังไงคือข้อดีของเราก็คือเราอยู่กันแค่2 คนนะคะเพื่อนๆเราอยู่กันแค่2 คนค่าใช้จ่ายมันก็ไม่ค่อยมีนะคะเอาแบบนี้ดีกว่าค่าใช้จ่ายไม่ค่อยมีทีนี้มันก็เลยกลายเป็นแบบว่าใช้ชีวิตแบบสบายๆง่ายๆได้นะคะ ใช้ชีวิตแบบสบายๆง่ายๆได้ทำงานสามีก็ทำงานทุกอาทิตย์ แบบวันหยุดก็คือทุกอาทิตย์หยุดแค่1วันอะไรแบบนี้ก็คือเราก็จะชิลกันนะคะคือเราก็อยู่บ้านทั้ง6วันหรือว่าอยู่บ้านทั้ง7วันนั่นแหละค่ะหมายความว่ากินข้าวทำอะไร6วันที่บ้านอะไรแบบนี้แต่ก็ คือแค่1วันที่แบบว่าอยากกินอะไรก็ทำคือสามีกบกับกบตัวกบมันคิดไปด้วยกันเนี่ยค่ะคือเอางี้ดีกว่ามันขึ้นอยู่กับแต่ละครอบครัวนะคะว่าแต่ละครอบครัวจะมีการจัด อะไรอะ ในครอบครัวแบบไหนนะคะแบบวางแผน ในครอบครัวแบบไหนนะแต่ครอบครัวของกบก็จะประมาณนี้นะคะสามีทำงานเหนื่อยนะคะ แล้วเขาก็เหมือนกับคิดถึงใจเราว่าเราอยู่บ้านทั้ง6วันแล้วก็เหนื่อยอยากกินอาหารข้างนอกบ้างก็อยากกินอะไรคือเราก็จะวางแผนเรื่องเงินแบบนี้นะว่าเราได้เท่าไหร่แล้วเราก็เก็บเรา
นั่นแหละค่ะเพื่อนๆจ๋ามันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละครอบครัวเนาะในการวางแผนของแต่ละครอบครัวอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ อย่างที่กบก็บอกไปว่ากบก็สิ่งที่สำคัญที่สุดในทุกๆวันนะคะเพื่อนๆจ๋าสิ่งที่สำคัญที่สุดในทุกๆวันสำหรับกบและก็สามีนะคะก็คือการใช้ชีวิตให้มีความสุขในทุกๆวันนะคะ กินให้อิ่ม นอนให้พอมีโอกาสได้พักผ่อนหรือเที่ยวก็เที่ยวนะคะทำงานก็ทำงานนะคะ คือทำทุกอย่างให้เต็มที่ในทุกๆวันนะคะ ก็ นั่นแหละค่ะ คิดว่าคนเรามัน เราไม่รู้อนาคตเพื่อนๆจ๋าอย่างที่บอกอะ ชีวิตคนเรามันสั้นเราไม่รู้อนาคตของเรา สิ่งที่เราทำได้ก็คือทำทุกๆวันให้มีความสุขนะคะเพื่อนๆก็ กินบ้างเที่ยวบ้างเก็บบ้างนะคะเพราะว่ามันก็เนาะชีวิตของคนเรามัน อนาคตมันไม่แน่นอนจริงๆนะคะแต่ว่าเราจะต้องรอบคอบกับทุกๆอย่างเนาะเพื่อนๆจ๋าก็นั่นแหละค่ะกบก็มา พูดคุยกับเพื่อนๆนะคะก็ไม่มีอะไร ก็คือประเด็นก็คือไม่มีคลิปนั่นแหละค่ะเพื่อนๆจ๋าโอเคค่ะเพื่อนๆก็ขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆจ๋าที่รับชมรับฟังกบนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเม้นต์ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะเพื่อนๆขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันนะคะขอบคุณมิตรภาพดีๆที่มีให้กบเสมอทุกวันทุกคลิปนะคะรักษาสุขภาพด้วยนะคะเพื่อนๆรักเพื่อนๆทุกคนค่ะ ไปแล้วบ๊ายบาย